ช่วง Celluloid Beat
หลังจากประสบความสำเร็จอย่างมากจากภาพยนตร์ rom-com ของทาง Prime Video เรื่อง The Idea of You และ Red, White and Royal Blue นักแสดงดาวรุ่งอย่าง Nicholas Galitzine ก็กลายเป็นลูกรักของทางค่าย Amazon เอ็ม จี เอ็ม ทันที เพราะล่าสุด he ได้รับเลือกแสดงเป็น He-Man ในภาพยนตร์คนแสดงเรื่อง Masters of the Universe แล้วจ้า โดยเรื่องนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ของทางแบรนด์ของเล่นอย่าง Mattel ที่อยากจะนำเอาของเล่นชื่อดังมาพัฒนาเป็นภาพยนตร์ ตามรอยความสำเร็จของภาพยนตร์เรื่อง Barbie Masters of the Universe อ้างอิงมาจากซีรีส์ในยุค แปดสิบ เรื่อง He-Man and the Masters of the Universe ซึ่งเป็นการตามเรื่องราวของเจ้าชายบนดาวเคราะห์ Eternia ที่ได้ค้นพบพลังของ Grayskull ทำให้เขาสามารถแปลงร่างเป็น He-Man เจ้าแห่งจักรวาลที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งเป็นการนำไปสู่การต่อสู้อันดุเดือดระหว่างเขาและ Skeletor ผู้ชั่วร้าย เอาจริงๆแล้วแต่เดิม Masters of the Universe เป็นของเล่นมาก่อน แต่ขายดีเกินจึงต้องผลิตออกมาเป็นซีรีส์นั่นเอง ก็ดูเหมือนว่าเรื่องนี้ได้เดินหน้าต่อหลังจากก่อนหน้านี้ทาง Netflix ที่ร่วมมือกับ Sony นำไปพัฒนา แต่ก็สู้ค่าโปรดักชันไม่ไหว เลยต้องพับโปรเจกต์เก็บไว้ก่อน โดย Masters of the Universe มีกำหนดฉายในวันที่ หก มิถุนายน สองพันยี่สิบหก ค่ะ